My love, my own. Say goodbye.
เขา
뭐가 막 물었는데 지연 씨 대답 좀.
อะไรกัดอะไรกัด
뭐가 물었어요?
얘가 날 물었어.
เขากัดมะม่วงกัดเขามะม่วงกัดจียอน
진짜 여가
사람이 아니야. 하루에도 수십 번 이런 말을 되풀이하면 내 자신이
어떡해.
내겐 너무나도 익숙해. 하루하루 모르지. 아무리 손을 뻗어 잡으려 해도 멀어져가. 추억은 시간 앞에 별 수 없이 버려져가. 그런 눈에 맺힌
ก่อนหน้านี้นะคะฟ้าก็ มาช้าไปมากเพราะว่ามาจากต่างจังหวัด แล้วก็คำนวณเวลาไม่ถูกต้องนะคะ แต่ว่างานก็จบช้ากว่ากำหนดการนะคะ ก็ทำให้ได้มีเวลาฟินเยอะนะคะ ความรู้สึกก็คือไม่รู้จะพูดยังไงอะ รัก T-ARA ค่ะ
เขาบอกอิ่มมาก
ไปเยอะ อร่อยมากด้วยนะครับ เอาล่ะ เกมนี้ฟังดีๆนะครับ เด็ก
저희가 한 명씩 살짝 없어지면 그러려니
เขาบอกว่าอำนวยความสะดวกให้พวกเขาด้วยนะคะ ถ้าหากว่ามีบางคนหายตัวไปก็ไม่ว่ากันนะคะเดี๋ยวขอแวะไปนิดนึงอะไรอย่างนี้
เกมต่อไปฟังนะครับ เกมต่อไปนะครับ คนแพ้ ต้องกินผักชีครับ
이거는 만약에 패하신 분이 고수를 드셔야 돼요.
เกมนี้เราจะให้สาวๆแบ่งกันเป็น2กลุ่ม กลุ่มละ3คนอ่ะใครอยากอยู่กับใครได้เลยครับ
이 번에는 팀을 두 팀으로 나눌게요. 어떻게 하시는지는 뭐 멤버
3คนนี้เลยไหมฮะ
편하신 대로.
가위바위보
เด้
โอ 나요 ดีกว่า
โอเคโอเค
엎어라 뒤 엎어라 엎어라
ขอเวลาตรงนี้อีกสัก10 นาที
아니 둘둘둘이야.
เด้
세 명에서 두 팀. 세 명에서 두 팀.
아, 세 명이서 두 팀?
เด้เป็น2ทีมนะครับเป็น2ทีมนะครับ
둘둘둘
เด้
세 명에서 두 팀이요.
아, 세 명이서 두 팀.
เด้
잘못 쓰여졌어. 3, 4, 반.
โอเค
뛰지 마라 엎어라. 뭐야? 아니야.
ผมว่าน่าจะ15นาที10นาทีไม่น่าพอ
엎어라.
15นาทีแล้วครับ
오, 됐어.
ได้แล้วค่ะ
โอเคโอเค โอเค เราจะมี กล่องปริศนาครับขอเชิญกล่องปริศนาครับ
ไม่เห็น
โอเค
Eunjung ถามว่าทำไมต้องมีทิชชู่น่ากลัวมาก
เราจะส่งตัวแทนมาทีมละ1คน
대표 한 분만 정해주세요.
คนที่คิดว่าแม่นที่สุดรู้ว่าแบบสัมผัสแล้วมันคืออะไร
촉감이
โอเค โอเค โอเค
เขาบอกลึกมาก จียอนบอกมันกัดมันกัดมันกัด
โอเค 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 โอเคทีมต่อไป
네, 다음 Hyomin 씨. Hyomin 씨.
ก่อนทิชชู่นะ
จียอนบอกว่ามันกัดมันกัด
ทีมต่อไป โอเค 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 ถ้า
เขากัดเขาโดนกัดค่ะเขาโดนกัด
เอามือลงไปแล้ว ห้ามเอาออกมาแล้วนะครับ
빼시면 안 돼요.
เด้
집어넣으신 다음에 빼시면 안 돼요.
โอเค Fighting Fighting ไปแล้วเขาไม่อยู่ในร่างแล้วครับผม
정신 차리셔야 돼요.
โอเค
가자.
โอเค โอเค ถ้าเอามือลงไปแล้วห้ามเอาออกมาแล้วนะครับ
빼시면 안 돼요.
โอเค Fighting Fighting Fighting
โดนกัดโดนกัด
ไม่มี บอกอย่าไปฟังทีมนู้น โอเค ไม่ได้ To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เน่ และวันนี้นะครับ เป็นวันเกิดย้อนหลังให้กับโบรัม <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผม
감사합니다
Happy birthday
คุณโซยอนบอกว่ามะม่วงที่ decorate อยู่หน้านี้ค่ะ มันจะเป็นมะม่วงที่ Hyomin จับไปเมื่อกี้นะคะ
설레였던 그 느낌 나니까 사랑에 빠져버려서 아플 걸 아니까.
โซยอนบอกว่า T-ARA ก็ไม่ได้เป็นจุดจบที่นี่นะคะ
저희들 퀸즈가 돼줘서 항상 고마워요.
Eunjong บอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่เป็น queens ของ T-ARA
그냥 이거 한 번만 더 해주세요. 그냥 믿고 조금만 기다려.
คือคุณโซยอนบอกว่า ช่วยเชื่อถือพวกเขาแล้วก็รออีกนิดนึง
사장님.
เขาบอกให้ถ่าย
아, 정말.
อ่ะเอาละครับ เอาเป็นว่าจริงๆ แล้วตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะบอกความรู้สึกตัวเองแต่ว่าด้วยความที่มันตื้นตันอยู่ข้างใน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความรักของพวกเราทั้งหมด ไม่ว่าจะที่นี่ หรือแม้กระทั่งคนที่ติดภารกิจและไม่ได้มาในนี้ก็ตาม อยากจะบอกว่าคนไทยทุกคนรักทีอาร่ามาก อย่างที่พวกเขารู้ผ่านคลิป หรือว่าผ่านทุกสิ่งทุกอย่างในโซเชียลออนไลน์ครับ
네, 뭐 SNS라든지 뭐 방금 영상에서라든지 뭐 항상 퀸즈분들이 티아라분을 응원하고 사랑해주니까 그런 걸 다 아시리라고 믿어요.
네.
ค่ะ
이 말이 안 돼, 이거 아무래도.
โบรัมอยากให้โบรัมทิ้งท้ายสักนิดนึง
보람 씨께서 리더로서 한 말씀 하시면
네, 언니도 또 아까 생일도 솔직히 너무 많이 지났는데도 불구하고 이렇게 또 축하해 주셔서 너무너무 감동받았고 또 이렇게 사랑받음에 또 다시 한번 저는 너무 감사드리고 이렇게 말로 표현이 안 되는 것 같아요.
คือคุณ Boram บอกว่าคืออธิบายเป็นภาษาคำพูดไม่ได้อะค่ะแต่ว่ารู้สึกขอบคุณมากๆถึงแม้ว่าวันเกิดเขาผ่านไปนานมากแล้วแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่จำวันเกิดของเขาได้ แล้วก็มีคลิปวิดีโอแบบนี้ให้
ครับ
저희 <laughs> 어, 아니, 사실 뭐라고 말을 형언하기가 굉장히 어려운 마음인데, 오랜 시간 동안 6명이서 찾아뵙지 못한 것도 너무 미안했고, 저희도 많이 보고 싶었는데, 이런 기회로 또 찾아뵈서 너무 저희도 기쁘고, 그리고 퀸즈 돼줘서 고맙고, 앞으로도 저희랑 끝까지 같이 가주셨으면 좋겠어요.
คุณ Eunjong ฝากทิ้งท้ายว่ารู้สึกขอบคุณกับควีนไทยมากๆ วันนี้มีความสนุกสนานมากๆที่จริงการที่เขาไม่ได้มาเยี่ยมควีนไทยอะค่ะเป็นเวลายาวนานมากเขารู้สึกผิดจริงๆ
ครับ
แต่ก็ขอบคุณทุกท่านที่รอคอย T-ARA ตลอดเวลา6 จำนวน
ครับ
member 6คนนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆ หวังว่าวันนี้ทุกท่านมีความสนุกสนานไปพร้อมๆกับเรา แล้วก็ขอบคุณที่เป็นควีนของ T-ARA นะคะ
그리고 저희가 마지막 앨범이라고 그렇게 알려져 그렇게 이야기가 전달이 됐는데 그렇게 마지막 앨범이 아닐 수 있도록 저희가 노력 많이 할 거니까 많이 응원해 주세요.
คุณ Hyomin บอกว่าทุกท่านก็อาจจะทราบข่าวว่าอัลบั้มที่จะออกนี้จะเป็นอัลบั้มสุดท้าย แต่ T-ARA จะพยายามไม่ให้เป็นอัลบั้มสุดท้ายของ T-ARA แน่นอนค่ะ
Fighting.
Fighting.
ขอบคุณค่ะ 자, 그러면
ทางนั้นเยี่ยม
곡 소개를 해야 하는데.
버린 밤 네가 너무 보고픈 난 네 생각에 여전히 난 또 너무 아파 내가
นี้นะคะ งานก็จบแล้ว สังเกตจากอายไลเนอร์นี่แบบไหลนะเพราะน้ำตารู้ T-ARA บอกว่าเขาจะพยายามทำให้อัลบั้มที่จะออกนะคะ ไม่ใช่อัลบั้มสุดท้ายค่ะ เราก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ T-ARA fighting
너무 아파.
이렇게 날 떠나지 마. 제발 그만 날
ครับผมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกๆ
그대 나를 기쁘게 해요. 그대 나를 느끼게 해요. 저 처음처럼, 저 처음처럼.